อีกกรณีหนึ่งที่เราติดตามกันก็คือเรื่องสงครามยูเครนกับประเด็นที่เป็นหมุดหมายในวันพรุ่งนี้ที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐจะพบกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียที่อลาสก้านะครับปรากฏว่าการพบกันในครั้งนี้สร้างความกังวลให้กับหลายฝ่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งยูเครนและยุโรปว่าการหารือระหว่างทรัมป์กับปูตินสองคนเนี่ยมันจะเกิดเป็นข้อตกลงที่กลายเป็นส่งผลกระทบต่อยูเครนหรือไม่เพราะยูเครนไม่ได้ไปนั่งตกลงด้วยแต่คนก็กังวลว่าทรัมป์กับปูตินจะหารือเรื่องของการแลกดินแดนกันหรือเปล่า นี่ทำให้นายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐออกมาเปิดเผยเมื่อวานนี้เลยนะครับถึงการเจรจากับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินที่จะเกิดขึ้นในวันศุกร์นี้ที่อลาสก้า เขาย้ำเลยครับบอกว่าหลังการพูดคุยเนี่ย หากประธานาธิบดีปูตินไม่เห็นชอบในข้อตกลงหยุดยิงกับยูเครน รัสเซียก็จะเผชิญกับผลที่ตามมาอย่างร้ายแรง ผู้นำสหรัฐย้ำว่าเป้าหมายของการหารือวันพรุ่งนี้คือการเดินหน้าการประชุมครั้งต่อไปที่จะมีประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ร่วมประชุมด้วยซึ่งผู้นำสหรัฐยืนยันว่าสหรัฐได้เตรียมการเรื่องนี้เอาไว้แล้ว การเปิดเผยครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากประธานาธิบดีทรัมป์โทรศัพท์หารือกับผู้นำยุโรปซึ่งดูเหมือนเป้าหมายสำคัญของฝ่ายยุโรปคือการย้ำจุดยืนให้ยูเครนและยุโรปมีส่วนร่วมในการเจรจากับรัสเซียและต้องการคำยืนยันว่าประธานาธิบดีทรัมป์จะไม่ต่อรองเรื่องดินแดนยูเครนในการเจรจาสองต่อสองในวันพรุ่งนี้ สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานอ้างแหล่งข่าวที่ได้รับการหารือรับทราบการหารือระหว่างประธานาธิบดีทรัมป์กับผู้นำยุโรปยืนยันนะครับว่าประธานาธิบดีทรัมป์ย้ำว่าเขาจะไม่เจรจาเรื่องดินแดนกับผู้นำรัสเซียและจะเน้นผลักดันให้การเจรจาระหว่างปูตินเซเลนสกี้เกิดขึ้นให้ได้บลูมเบิร์กรายงานนะครับว่าผู้นำสหรัฐหวังจะรู้จากการเจรจาที่อลาสก้าว่าผู้นำรัสเซียจริงจังต่อกระบวนการเจรจามากน้อยแค่ไหนขณะเดียวกันเขายังให้คำมั่นที่จะสนับสนุนการการันตีความมั่นคงให้กับยูเครนต่อไปด้วย เช่นเดียวกับนายเอมานูเอลมาครงประธานาธิบดีฝรั่งเศสที่เปิดเผยหลังคุยกับประธานาธิบดีทรัมป์ว่าผู้นำสหรัฐให้ความชัดเจนว่าสหรัฐต้องการเดินหน้าข้อตกลงหยุดยิงและเราจะสนับสนุนยูเครนต่อไปซึ่งคำว่าเราในที่นี้รวมถึงทั้งยุโรปและอเมริกา รวมทั้งผู้นำเยอรมนีครับเฟรดริชแมร์นายกรัฐมนตรีเยอรมนียืนยันระหว่างหารือกับประธานาธิบดีเซเลนสกี้ ว่ายุโรปปรารถนาให้ประธานาธิบดีทรัมป์ประสบความสำเร็จในการเจรจาที่อลาสก้าแต่ก็ต้องแสดงความชัดเจนกับผู้นำสหรัฐว่าผลประโยชน์ของยูเครนและยุโรปจะต้องได้รับการปกป้องจากการหารือดังกล่าวด้วย นี่ก็เป็นความชัดเจนนะครับว่ายูเครนและยุโรปกังวลมากว่าการเจรจาระหว่างทรัมป์กับปูตินจะนำไปสู่การตกลงโดยที่ยูเครนและยุโรปไม่ได้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจเลยแล้วเรื่องที่สำคัญในตอนนี้ก็เป็นเรื่องดินแดนนั่นแหละครับเพราะว่าตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีการประเมินนะครับว่าถ้าทรัมป์กับปูตินได้คุยกันเนี่ยประธานาธิบดีปูตินน่าจะพูดถึงเป้าหมายของรัสเซีย เงื่อนไขของรัสเซียในการยุติสงครามในครั้งนี้ว่าน่าจะเป็นเรื่องของการที่ยูเครนจะต้อง แบ่งดินแดน ให้กับรัสเซียโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ทางภาคตะวันออก ของยูเครน เรื่องนี้ก็เป็นประเด็นแล้วก็ทำให้คนจับตาว่าถ้าประธานาธิบดีปูตินพูดเรื่องนี้ขึ้นมาจริงๆประธานาธิบดีทรัมป์จะตอบอย่างไร จะตอบตกลง เลยไหมถ้าตอบตกลงเลยเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ยุโรปแล้วก็ยูเครนกังวลอย่างที่เราเล่าให้ฟังไปเนี่ยแหละครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ประธานาธิบดีทรัมป์ก็ต้องออกมาย้ำว่าเฮ้ยเขาไม่คุยเรื่องดินแดนไม่คุยในการประชุมที่阿拉สกาเจอกับประธานาธิบดีปูตินในวันศุกร์นี้คำถามก็คือทุกคนเชื่อหรือไม่เชื่อประธานาธิบดีทรัมป์ครับวันนี้เราชวนคุยเป็นประเด็นนะครับว่าเชื่อทรัมป์หรือไม่จะไม่คุยเรื่องดินแดนยูเครน กับปูติน เราทำโพลด้วยนะครับเปิดโหวตมาสามสิบสองนาทีมีคนร่วมสนุกสองร้อยสี่สิบสี่โหวต แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ บอกไม่เชื่อครับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่บอกว่าเชื่ออ่ะมาว่ากันต่อนะครับคือท่าทีของผู้นำเยอรมนีและผู้นำฝรั่งเศสที่เราหยิบยกขึ้นมาเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นท่าทีที่อาจบอกได้ว่าเป็นตัวแทนของชาติยุโรปก็ว่าได้นะครับคือชาติยุโรปที่พูดถึงการสนับสนุนยูเครนตอนนี้ อาจไม่ได้พูดถึงชาติยุโรปทั้งหมดแต่ว่าจะมีกลุ่มชาติใหญ่ๆสามชาติที่จับมือกันในนามของพันธมิตรแห่งความเต็มใจนำโดยอังกฤษฝรั่งเศสและก็เยอรมนีสามชาตินี้เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหลักของยุโรปในการสนับสนุนยูเครนและสามชาตินี้ก็ย้ำจุดยืนมาตลอดว่าเขตแดนจะต้องไม่ถูกเปลี่ยนแปลงด้วยการใช้กำลัง ก็ต้องดูกันต่อนะครับว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้คืออะไร ขณะที่ในมุมของยูเครนบ้างครับประธานาธิบดียูเครนได้เปิดเผย หลังจากการพูดคุยกับผู้นำชาติยุโรป รวมถึงสหรัฐ แล้วก็เห็นพ้องในหลักการห้าข้อสำหรับการเจรจาของรัสเซียสำนักข่าวซินหัวรายงานเมื่อวานนี้นะครับบอกว่าในระหว่างการแถลงข่าวกับนายกรัฐมนตรีเยอรมนีเนี่ย ผู้นำยูเครนประธานาธิบดีเซเลนสกี้ย้ำว่ายูเครนต้องมีส่วนร่วมโดยตรงในการยุติความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนอย่างสันติพร้อมเรียกร้องการเตรียมการสำหรับการเจรจาไตรภาคีระหว่างยูเครนรัสเซียและสหรัฐอเมริกา นอกจากนี้เซเลนสกี้ย้ำถึงความจำเป็นของข้อตกลงหยุดยิงและการรับประกันความปลอดภัยสำหรับยูเครนโดยกระตุ้นให้กำหนดมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียที่เข้มงวดยิ่งขึ้นหากรัสเซียปฏิเสธข้อตกลงหยุดยิงเซเลนสกี้ระบุว่าเขาและผู้นำเยอรมนีได้ประชุมผ่านทางวิดีโอกับโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐเออร์ซูลาฟอนเดอร์ไลเยนประธานคณะกรรมาธิการยุโรปมาร์ครุตเลขาธิการองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้รวมถึงบุคคลอื่นๆเมื่อวันพุธที่ผ่านมาครับ และล่าสุดนะครับประธานาธิบดียูเครนได้เดินทางถึงอังกฤษแล้วก็พบกับเคียร์สตาร์เมอร์นายกรัฐมนตรีอังกฤษแล้วเป็นการเดินทางเยือนแล้วก็ไปเจอกันที่บ้านเลขที่สิบถนนดาวนิ่งเลยนะครับสิ่งนี้เกิดขึ้นเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาแล้วก็เป็นประเด็นที่จับตากันว่าการเดินทางเยือนไปยังอังกฤษอีกชาติซึ่งถือว่าเป็นการเดินสายในช่วงเวลาหนึ่งวันก่อนที่ประธานาธิบดีทรัมป์จะพบกับประธานาธิบดีปูตินนั้นมีนัยยะความหมายหรือว่ามีสารที่ต้องการจะสื่อเพิ่มเติมหลังจากที่หารือกับผู้นำเยอรมนีหรือไม่โดยเรื่องหนึ่งที่ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ย้ำเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาในการแถลงข่าวร่วมกับผู้นำเยอรมนีที่เราเล่าให้ฟังไปเนี่ยนะครับก็คือการกระตุ้นให้กำหนดมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียที่เข้มงวดยิ่งขึ้นหากรัสเซียปฏิเสธข้อตกลงหยุดยิงซึ่งเรื่องนี้ฝ่ายสหรัฐรับลูกนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้สกอตต์เบสเซนต์รัฐมนตรีคลังสหรัฐยืนยันว่าสหรัฐอาจใช้มาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ เพิ่มเติมหากรัสเซีย ไม่ยอมหยุดยิงหรือผลการหารือที่อลาสก้าไม่เป็นไปตามที่คาดหวังโดยมาตรการทางเศรษฐกิจที่ว่านี้นอกจากรัสเซียแล้วดูเหมือนว่ารัฐมนตรีคลังสหรัฐ จะพุ่งเป้าไปที่พันธมิตรของรัสเซียด้วย ก่อนหน้านี้ก็เป็นกรณีที่ฝ่ายสหรัฐก็ออกมาพูดเรื่องนี้แหละครับแล้วก็ออกมาพูดว่าอินเดียเนี่ยเดี๋ยวจะโดน ซึ่งเรื่องอินเดียเนี่ยต้องจับตาอย่างใกล้ชิดเพราะว่าเมื่อหลายวันก่อนเราก็พูดว่าอินเดียกำลังเบนหาจีนและรัสเซียหรือไม่ซึ่งวันนี้ก็เดี๋ยวจะชวนคุยเรื่องนี้นะครับแต่ว่าก่อนจะไปถึงเรื่องนั้นเนี่ยปรากฏว่ามีความเห็นของฝ่ายยูเครนเพิ่มเติมนอกจากประธานาธิบดียูเครนเป็นความเห็นของโอเล็กซานเดอร์เมเรสโกซึ่งเป็นประธานคณะกรรมาธิการการต่างประเทศของสภายูเครน ที่ออกมาแสดงความกังวลใจครับเขาบอกว่าเขาสงสัยต่อผลการประชุมผลการหารือระหว่างประธานาธิบดีทรัมป์กับประธานาธิบดีปูตินที่อลาสก้าที่น่าจะเกิดขึ้นในวันศุกร์นี้ ในฐานะประธานกรรมาธิการการต่างประเทศสภายูเครนเขาบอกเลยนะครับว่าประธานาธิบดีปูตินเป็นอุปสรรคเดียวของข้อตกลงหยุดยิงที่แท้จริง และผู้นำรัสเซียไม่ต้องการที่จะเปลี่ยนหรือทำลายเป้าหมายสูงสุดที่ตัวเองตั้งเอาไว้ก็คือการพิชิตและทำลายยูเครน นี่เป็นสิ่งที่นักการเมืองของยูเครนออกมาย้ำนะครับว่า ประธานาธิบดีปูตินนี่แหละเป็นคนเดียวเลย ที่เป็นอุปสรรค ต่อข้อตกลงหยุดยิงเขายังย้ำด้วยนะครับว่าสิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือสหรัฐต้องดำเนินมาตรการในการคว่ำบาตรรัสเซียเพิ่มเติมจากสิ่งที่เกิดขึ้น จับตาดูนะครับ วันนี้ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ ไปเยือนอังกฤษก่อนหน้านี้ ไปคุยกับผู้นำเยอรมนีพรุ่งนี้ประธานาธิบดีทรัมป์และประธานาธิบดีปูตินเจอกันที่อลาสก้าและนี่เป็นการเจอกันครั้งประวัติศาสตร์นะครับเพราะนับตั้งแต่สงครามยูเครนเกิดขึ้นเป็นต้นมาประธานาธิบดีสหรัฐและประธานาธิบดีรัสเซียไม่เจอกันตัวต่อตัวมาก่อน การเจอกันตัวต่อตัวระหว่างประธานาธิบดีสหรัฐ และประธานาธิบดีรัสเซีย แบบเจอหน้ากันเนี่ย เกิดขึ้นครั้งสุดท้ายเมื่อเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในยุคของประธานาธิบดี โจไบเดน หลังจากนั้นไม่เจอกันเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเกิดสงครามยูเครนไม่เคยเจอกันเลยจนกระทั่งวันพรุ่งนี้แหละครับ
เอ ไอ ถูกพูดว่าเป็นทางออกของโลก แต่ว่าภารกิจ เอ ไอ รักโลกเนี่ยทำได้จริงหรือว่าเป็นแค่การตลาด พบกับ Sustain City Age of เอ ไอ พลิกโฉมเมืองใหม่ สร้างทุกสิ่งให้ยั่งยืน ฟอรัมครบรอบ ห้า ปีสำนักข่าว Today ที่จะชวนคนเมือง นักธุรกิจและนักวิชาการมามองให้ลึก คิดให้รอบ แลกเปลี่ยนแบบจริงจัง ว่า เอ ไอ จะไปกับความยั่งยืนได้อย่างไร พบกันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบโมงครึ่งเป็นต้นไป ที่ เอส ซี บี เอ็กซ์ Next Tech ชั้น สี่ สยามพารากอน งานนี้เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย มาร่วมฟังไอเดียธุรกิจชีวิต แล้วเปลี่ยนเมืองของเราให้ยั่งยืนด้วยกันครับ สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.